อยู่ทางภาคเหนือนานเหลือเขตของเชียงใหม่ ข้ามไปถึงเชียงรายอยู่มาหลายนานปี อยู่ถ้ำอยู่เขา ลำนาวเงื่อมผาวารี ป่าดงไม้มากมีสิบเอ็ดปีผ่านมา แม้นคราใดเจ็บไข้ได้ป่วยแทบมอดมวยดับดวงชีวา ต้องใช้ธรรมะโอสถรักษา ไล่ทุกขเวทนา จนกว่าจะหายไป ก่อนได้วิมุตติหลุดพ้นต้องทนฟันฝ่าสลบสามครั้งสามครา กว่าจะคว้าธงชัยความเพียรไม่ถอยศรัทธาไม่ลอยลับไป สติปัญญาไม่คลายแม้ตายไม่นึกกังวล จึงได้ทำที่งามล้ำค่า ตามรอยพระศาสดาก้าวพาหลุดพ้น เป็นปุญญเขตตังโลกัสสะเลิศล้น ของปวงเทพและปวงชนล้นเกินกว่ากล่าววจี กล่าวถึงท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ ลูกศิษย์ปู่มั่นองค์นี้จากอุดรธานีมุ่งหน้ามานิมนต์ พร้อมคณะศรัทธาหลายคนนั้นมาขอกราบนิมนต์แด่องค์พระอาจารย์มั่นให้จากเมืองเหนือ ลงไปเจือจานสอนธรรมะพระและชาวบ้าน ทางอีสานเถิดนาเพราะท่านจากมา อยู่เมืองเหนือนี่แสนเนิ่นนาน ท่านรับคำนิมนต์นั้น จึงได้จากภาคเหนือ ทางที่อยู่มานานเหลือ ไปอีสานนั้นเพื่อเผยแผ่กระแสธรรม ที่ได้พบดังบุญหนุนนำสูงลอยประเสริฐเลิศล้ำงดงามและแสนอำไพ อันอัศจรรย์ทุกคืนและวันเย็นใจพ้นวัฏตะวนที่เคยเวียนว่ายหวังสอนสิทธิ์ได้พบผ่าน ตกเดือนพฤษภาพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองท่านต้องจากไกลจากเหนือเชียงใหม่ไปสู่อีสานที่จากมานานสิบปีพ้นผ่านที่ท่านจากมาครั้นพอถึงวันที่ท่านอำลาฝูงชนศรัทธาพระเนนต่างมาตามทรงมากมายที่สถานีเชียงใหม่ ด้วยความเคารพเลื่อมใส พร้อมดวงใจที่ศรัทธา เหาะลอยตามมาคือเทวดาตามส่งล้นลามเหาะลอยติดตามหน้าหลังทั่วไปทั้งซ้ายและขวา เพื่อรอเวลาขอพรเมตตาเป็นวันสุดท้ายก่อนที่ท่านจะจรจากไปจนรถไฟเคลื่อนขบวนเหาะตามเป็นพรวนด้วยความอาลัย จวบจนจะพ้นเชียงใหม่ก็ยังลอยคอยติดตาม จนท่านกำหนดจิตบอกเทวดาทุกทิศ และอวยพรต่างถ้อยคำให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกรูปนามมิต้องติดตามมาส่งจงรีบกลับยาช้ายาย หมู่เทพเทวดาลายต้องจำใจครวญคร่ำอำลา จากเชียงใหม่จะกลับเข้ากรุงเทพในเวลานั้นมีพระผู้ใหญ่ตลอดศรัทธาญาติโยมตามมาส่งท่านมากมายส่วนบนอากาศทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาเต็มไปด้วยเทวดาที่เหาะลอยตามส่งท่านและยับยั้งอยู่บนอากาศเพื่อรอรับพรจากท่านเป็นวาระสุดท้าย พอปฏิสันถานกับประชาชนเสร็จและรถไฟเริ่มเคลื่อนออกจากสถานีแล้ว ท่านจึงได้ปฏิสันถานและอวยพรให้แก่เทวดาทั้งหลายท่านว่าน่าสงสารเทวดาบางรายที่เกิดความเลื่อมใสในท่านมากไม่อยากให้ท่านจากไปแสดงความกระวนกระวายระส่ำระสายและเสียอกเสียใจเช่นเดียวกับมนุษย์เราดีๆนี่เอง เทวดาบางพวกอุตส่าห์เหาะลอยตามส่งท่านไปไกลตามขบวนรถไฟที่กำลังวิ่งตามรางไปอย่างเต็มที่จนท่านต้องกำหนดจิตบอกให้พากันกลับไปถิ่นฐานของตนจึงได้พากันกลับด้วยความอาลัยอาวรณ์อย่างไม่มีจุดหมายว่าท่านจะได้กลับมาเมตตาโปรดอีกเมื่อใดสุดท้ายก็พากันหมดหวังเพราะท่านไม่ได้กลับไปทางภาคเหนืออีกเลยพอถึงกรุงเทพท่านเข้าพักวัดบรมนิวาสในระยะที่พักอยู่นั้นมีผู้คนมาถามปัญหากับท่านเป็นจำนวนมากซึ่งท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ต่อปัญหาที่เขาเคลือบแคลงสงสัยนั้นให้หายจากความสงสัยจนเกิดเป็นความซาบซึ้งประทับใจแก่ผู้ใคร่ในธรรมทุกรายไปด้วยความเมตตา เมื่อท่านพักอยู่กรุงเทพพอควรแก่การแล้วท่านก็ออกเดินทางไปพักที่โคราชตามคำอาราธนาของคณะศรัทธาชาวนครราชสีมาต่อไป